Now pass me the blunt so I can light it up and smoke and drop dope shit for niggas in the ghetto, bitch. Now pass me the blunt, pass me the blunt, blunt. Now pass me the blunt.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ฝาก แฟนเพจโตโยต้าชัวร์แล้วก็ช่องทาง YouTube ของโตโยต้าชัวร์เราไว้ด้วยนะครับวันนี้นี่เลยนะครับเรามีรถรุ่นพิเศษนะครับที่นำเสนอนะครับเป็นมิตซู Lancer นะครับ Lancer EX นะครับ 1.8 GLX นะครับถือว่าในยุคนั้นนะครับเป็นรถที่ ต้องการของวัยรุ่นมากนะฮะเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับตัวแรงเลยของวัยรุ่นก็ว่าได้นะครับตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับเครื่อง 1.8 นะครับ GLX นะครับเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดด้านข้างกันนะครับตัวนี้จะเป็น ไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้านะครับของแลนเซอร์นะครับถ้าดูผิวเผินนะจะดูคล้ายๆ Evo เลยนะฮะเหมือน Evo 10 ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ มิติโดยรวมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เก๋งซีดานนะครับมี ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับจะมี2จุดประกบกันนะครับแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับสีดำจากหัวจดท้ายนะครับเรียกว่า สวย ดุเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับใส่ชุดแต่งมาให้แล้วนะครับ มิติโดยรวมจากหัวจดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ สวยงามนะครับมีครีบฉลามให้ด้วยนะครับลูกค้านี่ครีบฉลามตรงข้างล่างแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับสปอยเลอร์หลังนะฮะถามว่า มีหน้าที่อะไรนะครับไม่ได้สวยงามอย่างเดียวนะฮะลูกค้ามันจะรีดลมนะครับปะทะลมตรงนี้ เพื่อจะกดท้ายนะครับไม่ให้ รถ เกิดการล่อนเองในเวลาเราขับขี่ไกลๆนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า3ดวงคล้ายๆลูกแก้วเลยนะครับมี ไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยนะครับเรียกว่าลมดำข้างในนะถือว่าเป็นตัว ยอดนิยมแล้วก็เป็นตัว เขาเรียกว่าดีไซน์ คล้ายๆรุ่นพี่นะคล้ายๆ Evo เลยอันนี้นะครับคล้ายๆรุ่นพี่เลยนะครับสัญลักษณ์ GLX นะครับเป็นมิตซูนะครับ Lancer EX GLX นะครับตัวนี้สีท้ายสวยงามนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีท่อให้ด้วยนะฮะลูกค้าคันนี้ นี่นะครับสวยงามนะครับ แต่ไกลเลยป่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน พวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังนะครับ ลูกค้า มีแอร์แบ็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย3ก้านนะครับ มี ควบคุม แผงประตูนะครับ หูกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าดีไซน์สวยงามดีไซน์เหมือนรถสปอร์ตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ถือว่าเป็น จากหัวถึงเพดานก็กว้างขวางนะครับ คนตัวใหญ่นั่งได้สบายเลยไปเดี๋ยวพามาดูช่องแอร์แล้วก็เครื่องเสียงฝั่งนี้กัน ครับมาดูฝั่งนี้นะครับก็ เครื่องเสียงนะครับ ในยุคนั้นก็เรียกว่าติดคอนโซลมาเนาะติดคอนโซลมาก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ สามารถฝังในคอนโซลเลยเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีบวกลบให้นะครับแอร์นะครับ เป็นดิจิตอลนะฮะสามารถ บอกตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีระบบออโต้ให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันนะครับ ฝั่งหลังนะครับ ผู้โดยสารฝั่งหลังก็ถือว่ากว้างนะครับ ลูกค้ากว้างขวางเลยนะครับ มีที่พักแขนนะครับ เบาะหนังสีดำดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับ นี่นะครับ มีที่พักแขนมีที่ใส่แก้วน้ำให้เลยนะครับ ราคาคันนี้เดี๋ยวจะแจ้งท้ายคลิปนะครับ ราคาเบาๆนะครับไป พามาดูเจ้าห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็ เป็นเครื่อง1,800 ซีซีนะครับเบนซินนะครับ ลูกค้าเป็นเครื่องไมเวกนะครับ เป็นเครื่องบล็อกใหม่ของมิตซูนะครับมิตซูแลนเซอร์ในตระกูลแลนเซอร์นะ ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องบล็อกที่แรงนะครับวัยรุ่นหลายๆคนก็เอาไปแต่งแข่งขันกันอยู่นะ ถือว่าเป็นรถสปอร์ตคันหนึ่ง ที่ ในยุคนั้นเรียกว่าฮิตกันสุดๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ เข้ามาดูตัวจริงนะครับ ได้นะครับกับเจ้า Mitsubishi Lancer EX 1.8 GLX นะครับ ราคาเปิดแค่ 289,000 บาท 289,000 บาทฟรีดาวน์นะครับ จัดได้เต็มนะครับ ผ่อนอยู่ 5,000 นิดๆนะครับ สนใจโทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีคันไหนดีๆ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ